ปลากระบอนเนาะมันหมานเด้อปูเด้อ โอ้เปลี่ยนแล้วเว้ย อิหยังวะ อ่ะหมุนน้ำกัน โอ้ มันคือนิ่งวะ ทำไมกุ้งนิ่งอ่ะ ฝนสิตกบ่ โอ้อันนี้แตกสวดเลยครับผม จังไดบุนะครับ บ่ติ่นบ่หยังเลยนะครับผม นี่ก็ กลับมาใส่นะครับเพิ่งกลับมาใส่นะครับเพิ่งหยุดยาวเนาะก็เลยกลับมาใส่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวกุ้งกันพี่น้องเป็นจังได กุ้งตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่เต้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูสุคนนะครับพบพ้อกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับเป็นเวลาตีห้าครึ่งกำลังสิแบบกำลังสิแจ้งสิไปทางหกโมงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศครับพาพี่พ่อน้องครับมายามตุ่มกุ้งครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบหนองนะครับพี่น้องครับน้ำขึ้นเต็มหนองครับเต็มตลิ่งนะครับหม้อล่อแล้วครับตอนนี้ครับ เขาเจ้าตัดต้นไม้ออกครับมันก็เลยแจ้งจางปางครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำล้นเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ใส่ไปก็อยู่ที่สิบ สิบเอ็ดนี่ละหลังครับพี่น้องครับสิบเอ็ดหลังนี่ละพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันครับลูกค้ากระซังนะครับผม เบิ่งผลงานน้ำกันครับอันนี้ก็ตั้งไว้ทั้งบันไดเลยนะพี่น้องครับ บ่รู้ว่าสิหมานหรือซ้ำใดนะมื้อนี้ น้ำไหลเนาะ เบิ่งรังแรกกันมันหมานเด้อปูเด้อโอ้โอ้คือเป็นแนวนี้ โอ้ โอ้แตกสวดอยู่เด้พี่น้องตั้งในครับตั้งเทิงบันไดก็ถือเด้ หลังแหลกมาแล้วหลังแหลกมาแล้ว อาจจะบ่แจ้งเนาะ ยังมืดๆอยู่นะพี่น้องครับ ขออภัยหลายๆ ใช่ล่ะโอ้ย มึงก็นะพี่น้องมันหมาน เอาคือเงียบใช่ล่ะ โอ้ยง่าหลุดพี่น้องครับ พลาดพลาดพลาด คันง่าบ่หลุดนี่สิคืออยู่นะครับ โอ้เสียดายดิพี่น้องเอ้ยปกติบ่พลาดนี่หลังนี่ เพราะว่าอันเฮาบ่ได้ใส่ดนนะครับบัดทีนี้ง่ามันชำรุดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปยามอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับทางนี้ก็ใส่ไว้สองหลัง ที่อยากใส่หวังหันดิมื้อวานมาใส่ก็เว้น เอ้ยยามหัวค่ำ มาที่นี่ใส่แล้ว พระเจ้าพน้องว่ามาลงมาลงกินน้ำก็เลยได้ยับให้ ยับมาผีต่อกัน ไว้ใส่ละหิน ไว้นี่เนาะ มื้อหน้าเราก็มาใส่ใหม่ แตกสวดบ่พี่น้อง โอ้ย บักหอยมันเข้าไปได้จั่งใดนั่น กุ้งก็มีเนี่ยอยู่พี่น้อง ทางนี้มันบ่ค่อยปานใดว่ะ น้ำมันหลายบ่หลายเกินไปก็บ่ถือกว่าหั่น เบิ่งพี่น้องครับโอ้หลังนี้ไคแหน่อยู่พี่น้อง โอ้หมานเลยล่ะล่ะหลังนี้ เบิ่งแหน่พุ่นนะครับเต็มเลย จั่งซี้แหน่แหมเนาะพี่น้องเนาะ แจ๋ว ไป เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งหม้องนี้ครับ ที่พยายามถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ที่จริงอะ ลำบากมากนะครับมายามผู้เดียวจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เอายอมเปียกไปเลยนะครับผม เพื่อให้พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศครับ เป็นจั่งใดครับหันง่าบ่รุดก็คือเฮาสิหมาน ผมรับประกันได้เลยนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาตลูบมันดีๆก่อน ปลากระบอนเนาะมันหมานเด้อปูเด้อ โอ้ปิ่นแล้วเว้ย อิหยังวะ เอาสูตรน้ำกัน โอ้ มันคือนิ่งวะ ทำไมกุ้งนิ่งอ่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ขอให้มันเนี่ย สวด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  ปลาบูเข้าด้วยโอ้พี่น้องครับ มันคือเป็นยังซี่ล่ะ เพราะตะน้ำขึ้นหลายมันคือเป็นแนวนี้พี่น้องครับ ถ่ายผู้เดียวครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ยามกุ้งน้ำกันพี่น้องครับผมครับ โอ้ มื้อนี้เป็นยังไงเนาะอากาศ ปกติแดดออกเลยดิบัดนี้ ฝนสิตกบ่ โอ้อันนี้แตกสวดเลยครับผม แตกสวดเลยนะพี่น้อง ข้างในโอ้หินหอย ก็เต็มเลย บรรยากาศเนาะธรรมชาติจังซี่ล่ะ หลังอีกหลังนึงอยู่หม้องนี้ อืม มึงกันนะ เอ้าคืออยู่ตัวหลังนี่ก็ได้ตรงเนี้ยโอ้หลังนี่แจ๋วเลย บ่มีพลาดพี่น้อง หลังนี้สุดยอดเลยผลงานเฮาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่า บ่หมานปานใดดอกมื้อนี้ น้ำหลายโพดนะครับ หลัง แต่ละหลังก็ถูกอยู่แต่ว่าก็บ่คักปานใดเพราะว่ากุ้งก็จั่งใดบุนะครับ บ่เต้นบ่หยังเลยนะครับผม นี่ก็ กลับมาใส่นะครับเพิ่งกลับมาใส่นะครับเพิ่งหยุดยาวเนาะก็เลยกลับมาใส่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวกุ้งกันพี่น้องเป็นจั่งใด กุ้งตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันหั้นบ่เต้น ง่าก็สิได้เฮ็ดใหม่ครับพี่น้องครับปรับปรุงง่าก่อนบ่ได้ใส่โดนหลาย นะครับ มึงเนี่ยครับหลุดออกเบิดง่า นะครับมึงเนี่ย นี่ครับ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ จับทางมันบ่ทันได้ได้ครับน้ำมันใหม่อยู่นะครับ พื้นที่มันอาจจะหลายเนาะพี่น้องเนาะ เทิงหม้องซันมัน มันมันหม้องพื้นมันบ่เรียบอะพี่น้องมันน้ำมันขึ้นสูงครับผม ประมาณอยู่นี่ ถืกหลายอยู่ครับผมพี่น้องโอ้พู้นน่ะ สุดยอดเลยของแท้เลยนะครับพี่น้องครับกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่ครับกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับใส่ใหญ่ๆเลย หลังนี้มันอยู่นี่
เลี่ยงของขึ้นรถ
นี่ครับพี่น้องครับผลงานเฮานะครับผมกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม แบบแข็งมากๆเลยเหมาะสำหรับการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมากเลยนะครับพี่น้องครับใหญ่กว่าคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับแต่ว่าความหมานเฮานะครับมื้อนี้มันพลาดหลายอย่างครับพี่น้องครับ หาหม่องลงบ่ได้หาหม่องลงบ่ได้แล้วก็ ง่าก็หลุดตุ้มก็หักเองนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิแก้ไขต่อไปครับพี่น้องครับนี่ครับ ตุ้มกุ้งไอ้กุ้งโตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับ